ไปเลยค่ะ ขึ้นเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขึ้นเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ พี่เกใช่ไหม ไปขึ้นเลยค่ะ สามสี่กดเลย
ก็ ชอบความเร็วของน้องฟ้ามากเลย ทำได้ตามโจทย์มากแคมเปญนี้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่มาร่วมทำบุญกันนะคะ
ขึ้นเลยค่ะ
ต่อคิวเลยนะคะ
สามสี่กดเลยค่ะ กอดเสร็จแล้วรีบลงนะคะ เพื่อนๆรออยู่ค่ะตอนนี้
ขอบคุณนะคะ
ไบรท์ขึ้นเลยค่ะ พี่แก๊ปขึ้นเลยจ้า ขึ้นเลยค่ะพี่แก๊ป โอเค